โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะปั๊มออกมาจากที่ไร่ภูกำยาวชะอมแก่งคอยสระบุรีนะคะ แล้วก็ จุดหมายหลักจริงๆอ่ะยังไม่มีเป้าหมายเลย <laughs> แต่ว่าคงจะเป็นระหว่างทางอะค่ะ ก็คือ ปั๊มจะต้องกลับจากสระบุรีไปเชียงใหม่ มันจะใช้เวลาประมาณ 8 ชั่วโมงนะคะ ทีนี้เนี่ยก็น่าจะหาที่มันสัก 4 ชั่วโมง เท่าที่ดูอาจจะเป็นช่วงจังหวัดประมาณตาก ประมาณนี้ค่ะ อุทัยตากประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ปามีความคิดที่ว่าปามอยากจะลองไปที่ PT Max Camp ดู ลองไปแคมป์ดูนะคะว่าเป็นยังไง เพราะว่าตอนนั้นน่ะได้มีโอกาสไปจอดนอนปตทเนาะแต่ทุกคนบอกว่า PT Max Camp มาโอเค นะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะ สวัสดีค่ะ
คุณได้เห็นตัวจริง
โอ้สวัสดี
ติดตามตลอดเลยจริงๆผมขับรถไปเนี่ยไปทำอะไรตรงนี้ครับ
ขอบคุณค่ะ หนูมางานที่สระบุรีอะค่ะ
อ๋อมีงานเหรอครับ
ใช่เป็นงานรวมตัวอินฟูกันนะคะ
อ๋อ
พวกสายแคมปิ้ง
เหรอ
ใช่
ผมก็มีรถตู้อยู่คันหนึ่งแต่นี้พอดีผมจะไปเขาวงพระจันทร์ผมก็เลยเอาคันนี้ไป
อ๋อ ไปอยู่ตรงไหนคะพี่
ที่ลพบุรีอะครับอะไรนะอะไรโคกโคง
เขาวงพระจันทร์
นี่ไงตัวจริงตัวจริง
สวัสดีค่ะเดี๋ยวหนูฝาก
ตัวจริงเสียงจริงขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
กิโลเมตร
เออ นั่งทับมะยงชิดแม่ไปเลย เมื่อกี้แวะซื้อข้างทางนะคะ แล้วก็นั่งทับไปเลย ฟี่ ดูดิ เมื่อกี้แวะซื้อมาปังข้างทาง กลับไปเลย ตอนแรกนะคะบัมว่าบัมจะไปจอดนอนที่แม็กแคมป์ตากใช่ไหมคะ แต่มันยังไม่ค่อยมืดอ่ะ ก็เลยว่าจะขยับไปที่แม็กแคมป์สาขาเถิน ไปเถินดีกว่าค่ะ อย่างน้อยมันขยับไปอีกสักชั่วโมงหนึ่งแล้วพรุ่งนี้เราจะได้กลับเชียงใหม่ ได้ ใกล้อีกนิดนึงค่ะ ตอนนี้เราถึงตากแล้วนะคะ สู้ๆอีกนิดเดียว ตอนนี้ประมาณ6:15นะคะ ก็พอโอเคแล้วค่ะ ปาไม่อยาก ขับรถ ระหว่างช่วง เลยเถินเข้าไปจนถึงเชียงใหม่ตอนกลางคืนนะคะ เพราะว่ามัน จริงๆถนนมันก็กว้างแหละ แต่ บรรยากาศมัน วังเวงนิดนึง <laughs> เราก็ไม่อยากให้แบบเผื่อมันอุบิเหตุหรือว่ารถเกิดมีปัญหาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอเริ่มเห็นแสงไฟใช่ไหมคะ แล้วก็เลยสะพานลอยมานิดนึงนะคะ จะมีปั๊มพีทีอยู่ด้านซ้ายก่อนค่ะ คือจริงๆตามพิกัดอ่ะมันจะมีอยู่ตรงขวาฝั่งขวานะคะ คือฝั่งจากเชียงใหม่ไปกรุงเทพ แต่อันเนี้ยมันมีทางซ้ายด้วย ปาไม่แน่ใจว่ามีแม็กแคมป์ไหมนะคะ เดี๋ยวขอวนเข้าไปดูก่อน มันจะได้ไม่ย้อนไงสำหรับคนที่ ขึ้นเหนือ อาจจะไม่มีนะคะ ไม่มีอ่ะ เออมีค่ะ แต่ว่าไม่ได้เป็นแม็กแคมป์จ๋านะ โอเคค่ะ ฝั่งนี้นะคะ ฝั่งขึ้นเชียงใหม่จะเป็นแค่ปั๊มน้ำมันแล้วก็มินิมาร์ทนะคะ ไม่มีเป็นแม็กแคมป์ค่ะ แต่ไอ้ฝั่ง ตรงข้ามเนี่ยมีแน่นอน เพราะว่า search มาแล้วนะคะ ทีนี้มันต้องยูเทิร์นอ้อมไปหน่อยนึง แต่ถ้ามันติดถนนหลักอย่างนี้ปั๊มว่าโอเคแหละ นี่นะคะจะอยู่ฝั่งนี้ เนี่ยมีแน่นอน โอ้นั่นไงเจอแล้ว โอเค ยูเทิร์นค่ะ นี่นะคะ ก็เดี๋ยวเติมน้ำมันพรุ่งนี้ด้วย เติมไปเลยดีกว่า ดีเซล มาเติมน้ำมันที่ปั๊ม PT นี้นะคะ เติม 1,000 บาท พนักงานพูดจา ห้าวดี โอเคค่ะ นี่จะเป็นห้องน้ำนะคะ นี่แมคแคมจะอยู่ข้างหลัง พี่ใหญ่จอดเพียบเลย อ๋อ คือจุดนี้มันจะมีแบบว่า เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันค่ะ มีคนมากางเต็นท์นอนด้วยนะคะ ห้องน้ำนะคะ ที่นี่จะเป็นชักโครก นี่จะเป็นห้องอาบน้ำ โอเค ไม่ค่อยดีอ่ะ โอเคค่ะ ก็จะมี เครื่องซักผ้านะคะ แต่ว่ามัน ใช้งานไม่ได้ <laughs> น่าจะ พังนิดนึง อ๋อ มันขัดข้องค่ะ โอเคค่ะ ก็จะเป็นภาพรวมพื้นที่นะคะ บริเวณนี้นะคะ มีคนมากางเต็นท์นอนเนาะ แล้วก็ มี พี่ๆรถพ่วงอะค่ะ พวกพี่รถใหญ่ มาจอดกันแถวนี้นะคะ ห้องน้ำแยกชายแยกหญิง มีห้องอาบน้ำนะคะ แล้วก็มีที่นอน นี่ค่ะจะมีที่นอนนะคะ ตรงนี้จะมีไฟค่ะ น่าจะต้องแตะบัตรอะแล้วก็ใช้งานนะคะ อันนี้จะเป็นวิธีการใช้งานปลั๊กค่ะ ก็คือต้องมีบัตรของ PT Max Card นะคะ คือสุดท้ายนะคะ ปั๊มอ่ะมันจะต้องมีสมัครสมาชิกใช่ไหมคะ เราก็ยังไม่ได้สมัครเลย เดี๋ยวใช้ไฟในรถก่อน เพราะว่าเมื่อวานชาร์จมา ไฟเหลือ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะ เปิดพัดลมให้ฟรีก่อน ความรู้สึกที่นี่อ่ะ พอคนมันเยอะแล้ว เราคงนั่งเล่นได้แป๊บเดียว แล้วก็เดี๋ยวปิดทุกอย่างนะคะ อยู่ในรถ แล้วก็วันนี้ปั๊มน่าจะ นอนเช้านิดนึง เพราะว่ามันเพลียค่ะ เพลียมากอะ ขับลากมา 8 ชั่วโมงนะคะ ก็เดี๋ยว เตรียมตัวพักผ่อน เดี๋ยวไปอาบน้ำนะคะ ก็พักผ่อนกันแป๊บนึงแล้วกันค่ะ นั่งเล่นอะไรในรถสักแป๊บก็นอนได้ละนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า ก็เดินทางกันต่อค่ะ น่าจะออกเช้าเลย
Won't be long. I'm there before the setting sun. For you to fall into my arms, a place I call my home. I was looking to belong when I already found my home.
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะอาบน้ำนะคะ แล้วก็พักผ่อน หน่อยนึงค่ะ ปั๊มรู้สึกว่า คนมันเยอะอะ หมายถึงว่า รถจอดกันแน่นเลยอะค่ะ แล้ว ก็จะเป็นแบบพวกพี่ผู้ชายซะส่วนใหญ่เนาะ เพราะว่าเขา เป็นพวกพี่มีรถพ่วงรถบรรทุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าส่วนตัวนะปั๊มรู้สึกว่า ถ้าผู้หญิงอะ ปั๊มก็ยังชอบฟีลของปตท.มากกว่า หรือแบบปั๊มอื่นยังไม่รู้นะคะ แต่ที่เคยไปนอนอะ มันได้ใกล้ร้านสะดวกซื้อ แล้วก็ รถมันไม่ได้เยอะขนาดนี้จนเรารู้สึกเราเกรงใจอะค่ะ ก็คือจะต้องปิดทุกอย่างอยู่ในห้องในรถหมดเลยนะคะ แล้วก็มีแบบ เปิดเพลงอยู่บ้างเนี่ยค่ะ มีคันอื่น ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ นอนเลย อาบน้ำกันค่ะ เดี๋ยวปามปิดม่านก่อนเลยนะคะ ตอนนี้สาขา ตรงเนี้ยค่ะ ที่เถินอะ ร้านมินิมาร์ทไกล นู่นข้างหน้า เดี๋ยวเราขับรถไป ซื้อของกินนะคะ ไปดูกันว่าแบบมัน มีอะไรยังไงบ้างเนาะ แล้วก็ มากินในรถ แล้วก็ นอนจริงๆ นี่นะคะ จะเป็นแม็กมาร์ทนะคะ มีข้าว เบฟ มีข้าวนะคะ อยากกินแจ่วฮ้อนมากเลย เดี๋ยวเราเลือกข้าวก่อน ของเยอะเลยค่ะ ของเยอะมาก อันนี้เป็นเสบียงเราคืนนี้นะคะ โอเค เราสมัครกันเรียบร้อยนะคะ แค่ใช้บัตรประชาชนเนาะ
ใช่ค่ะ
แค่นี้เลยค่ะ จะได้เป็นบัตรเขียว จริงๆมันมีบัตรแดงด้วยนะ
ค่ะ
บัตรแดง 599
ใช่ค่ะ
สิทธิพิเศษอะไรบ้างอะคะ
อ๋อตอนนี้กินกาแฟพันธ์ไทยครึ่งราคา10 แก้วต่อเดือนค่ะพี่
อ๋อ ได้10แก้วต่อเดือน
แล้วก็เติมน้ำมันลดเดือนละ100ปีละ1,200
อ๋อ โอเค
ค่ะพี่แล้วตอนนี้เป็นโปรซื้อหนึ่งแถมหนึ่งของเป๊ปซี่ค่ะพี่
สำหรับคนที่เป็นสมาชิก อันนี้บัตรแดงหรือว่า
เฉพาะบัตรแดง
เฉพาะบัตรแดง ซื้อเป๊ปซี่เนี้ยเหรอ เอ้ยอะไร
เป๊ปซี่นะคะพี่1 ลิตรนะคะพี่
อ๋อ
เป็นเป๊ปซี่แล้วก็เป็นโค้กนะคะพี่
แถม
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งค่ะพี่
อ๋อ 1แถม1อันนี้ก็คือโปรโมชั่นแต่ละเดือนนะเนาะ
ค่ะอันนี้
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ อาจจะติดหน้าไปหน่อยนะ <laughs> ขออนุญาต คือเดี๋ยวมาสมัครกันได้ มันสมัครง่ายมาก ตอนแรกปำนึกว่าจะต้องใช้อะไรยุ่งยาก แป๊บเดียวเองอะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ไปนอนกัน อรุณสวัสดิ์นะคะ ตอนนี้ ประมาณ7โมงแล้วค่ะ ก็ เดี๋ยว ล้างหน้าแปรงฟัน แต่ปามคงไม่อาบน้ำแล้วนะ เดี๋ยวกลับไปอาบที่บ้านทีเดียวนะคะ เพราะว่า มันก็อีกไม่กี่ชั่วโมงแล้วนะคะ ความรู้สึกปามนะ เมื่อคืนร้อนลืมบอกเมื่อคืนร้อนมาก คือนอนแล้วรู้สึกร้อนนะคะ ก็เลยเปลี่ยนเป็นแบบเสื้อที่มัน นอนสบายขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่ง ความรู้สึกของการนอนระหว่าง ปั๊มปตท.กับ PT นะคะ ในความรู้สึกปั๊มนะ ถ้าเป็นผู้หญิงคนเดียว ปั๊มให้ความรู้สึกสบายใจที่ปตท.มากกว่า เพราะว่าตอนนี้ค่ะที่ทุกคนเห็นนะ รถบรรทุกอะเขาจะค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะ หรือพวกรถขนของอะไรเงี้ยรถวิ่งของรถคอกรถอะไรจะเยอะ มันเลยทำให้เรารู้สึกกังวลใจไปเองนะคะ คือไม่ค่อยอยากออกไปนอกรถอะไรเงี้ย เพราะว่าเขาจอดนอนกันเยอะ แล้วก็มีแคมปิ้งเป็นเต็นท์เนาะ ก็เป็นความรู้สึกส่วนตัวนะคะ เป็น ประสบการณ์ที่เอามาแชร์ละกันว่า ความรู้สึก feeling มันประมาณไหน มันก็เลยขี้เกียจ ที่จะออกไปข้างนอกเพื่อที่จะเข้าห้องน้ำอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวมันจะแปรงฟันในรถ แล้วก็ ไม่เปลี่ยนเสื้อผ้าละ <laughs> ก็คือชุดนี้แหละกลับบ้านนะคะ ก็โอเคค่ะ นี่เป็นรีวิวที่ รู้สึกแบบว่าอยากจะมาแนะนำให้อะไรเงี้ยค่ะ ก็สำหรับ Max Camp นะคะ ที่หลายๆคนถามประมาณละ ถ้ามากัน2คน หรือผู้ชายเยอะหน่อย มันอาจจะไม่รู้สึกกังวลใจแบบนี้นะคะ แต่พอมันเป็นคนเดียวแล้วมันก็ต้องบอกกันตรงๆอะว่า ไม่ค่อยอยากออกจากรถเลย แล้วก็ เมื่อคืนนะคะ มันจะมีการเปิด เสียงเพลง เปิดเพลง เปิดดูทีวี แล้วเขาเปิดดังอะ มันก็เข้ามาข้างในหมดนะคะ ก็อาจจะเป็นลักษณะที่ แล้วแต่คนละกัน แต่สำหรับปามอะ ถ้าให้ปามไปเลือกจอดนอนคนเดียวอีก ปามคงนอนที่ปตท.มากกว่านะคะ ไงจ๊ะ นอนสบายไหมล่ะ โอเคค่ะ
แอคซอนสวัสดีค่ะ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ
ออกเดินทางได้กลับบ้านเรากันนะคะ